สวัสดีค่ะรีเบคก้าแพทริเซียอัมสตรองใช่คะ เหรอคะ
Keep look หรือขายขำ
หนูว่าก็ขายขำเยอะอยู่นะ แบบขายขำโดยแบบ มันเกิดขึ้นเองตลอด
ขี้อายหรือขี้อ้อน
ขี้อายค่ะ
ดื้อหรือเรียบร้อย
ดื้อแบบเงียบๆไม่ได้คิดว่าเออ situation นี้จะดื้อ แต่ว่าก็อาจจะมีความนิดนึง ภายนอกดูเรียบๆไหมนะ
อบอุ่นหรือไม่แสดงออก
เป็นคนอบอุ่นนะ take care คนรอบข้างเสมอเลย
สรรพนามเรียกคนรู้ใจ
ถ้าเป็นเพื่อนผู้หญิงหนูจะชอบเรียกแบบ babe girlfriend อะไรอย่างเงี้ย จะแบบเล่นๆกัน honey sweetie ค่ะ
ขี้หวงหรือโดนหวง
ทั้งคู่ จะมีความชอบแกล้งด้วยค่ะ ชอบให้แบบห่วงนิดหน่อย
ชอบจีบหรือโดนจีบ
ชอบจีบค่ะรู้สึกก็โอเคลุยเลยไปเลยค่ะ
ประทับใจฉากไหนในปิ่นภักดิ์มากที่สุด
โอ้จริงๆหลายฉากเลยค่ะ แต่หนูจะให้เป็นสองฉากละกันเป็นสองบทที่มีทุกคนเลย ที่เหมือนเปิดความรู้สึกของตัวเองกับทุกๆคน แล้วก็มีอีกอันนึงกับท่านพ่อเสด็จพ่อใช่ไหมคะ ก็คือยากอะค่ะ บทเป็นแบบ สามสี่หน้าเลยอะต้องมานั่งทำการบ้านใหม่หมดเลย เพราะไม่เข้าใจแม้แต่คำหนึ่งเลยอะรู้สึกว่าทำเต็มที่ที่สุดแล้วก็อยากให้แฟนๆรอดูฉากนั้นมากๆ
อานินกับตัวเราใครขี้อ้อนมากกว่ากัน
พอๆกันเลยแหละค่ะ อันนี้อาจจะมีความ confident กว่าเบค นิดนึงในการเข้าหาคน แต่ว่าความขี้อ้อน ความ take care ความอะไรเงี้ยคล้ายอันนี้เยอะเลยค่ะ
ปิ่นอนินหรืออนินปิ่น
หนูให้ทั้งคู่เลยแล้วกันค่ะ ทั้งอนินปิ่นปิ่นอนินหนูก็รู้สึกว่าเออเป็นก็เป็นความรักของเขาทั้งสองคน น่ารักกันน่ารักทุกๆแบบแม้ว่าจะเป็นคุณปิ่นที่ take care อนินหรืออนินที่ take care คุณปิ่นน่ะน่ารักหมดเลยค่ะ ซุปตาพา gossip บ๊ายบาย